สวัสดีค่ะ เราลงคลิปนี้นะคะ แต่ว่าเราก็กลับมากรุงเทพแล้วนะคะ ทุกคนแต่สต็อกคลิปยังไม่หมดค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ กับข้าวเย็นนะคะ กะเพราไก่ซดน้ำจ้าเป็นหยังคือบ่ซดน้ำว่าติพี่น้อง เดี๋ยวเรามักใส่น้ำหลายๆค่ะเพราะที่บ้านมักแบบว่ากะเพราบ่แห้งเนาะค่ะกะเพราแบบว่ามีน้ำจะได้กินโล่งคอรองคอประมาณนี้เนาะค่ะแล้วก็จะมีไข่ดาวนำเนาะค่ะกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ
ตะเพงล่ะ
ครบคนค่ะ
ตั้งแต่เพลงล่ะ
ไปดูกันเลยจ้า
อันนี้มันโอ้อันนี้มันหอย
ชูก้าล่ะชูก้าไม่ใส่เหรอ
ใส่หนึ่งใส่มันใส่
เบิร์ดขวด
ใส่ได้หลาย
อย่าใส่หลายๆมันขิวไอ้นิ้ง
อันนี้บ่ขิว
มันไม่ดีต่อสุขภาพหรอก
แต่แค่นี้แหละมันบ่
ชูรสน้ำตาล
อ๋อใส่หลายมัน ใบกับหัวไข่ดอกไม่ฟางสองอยู่ ถือกลัวว่าเนี่ยมันหัวนี่สิ
เออเปิดไฟเนี่ย
เอาไปใส่หอมหัวเนี่ยเอาใส่หอมหัวเนี่ยเลยจิรานเอาอะไรมาหาได้เท่านี้สิ
ใส่แล้วค่ะ แม่นจะสามหัว
เอา
แล้วก็กะเพราหนึ่งมัด ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายโอ้
ไม่ยัง
หัวโปกบาดนี่ล่ะ เบิ่งเอาเด้อ ข้าวขาวน้ำตาลเด้อจ้า
สร้างอีกวันเดียว
พอจ้ะ
ใส่ก็ใส่น้อยเดียวนี่
หนูใส่หลายๆเราเป็นจังแซ่บ ให้ทายว่าเมนูนี้เมนูอะไร พอ
น้ำ
ถือว่า ปีเหมือนกันนะครับหลังปี ต้องช่วยผมนะครับ ไปเอาเป็น แต่มุมเราเองก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ เป้าหมายของอีสานแน่นอนอยู่แล้วนะครับ